Like, baby got no chance, but I hit that dance. Nah, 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 I be.
ไป let's go ลองเปลี่ยนเป็น The Diminisher
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอ้โหแล้วถ้าผมใช้เป็นดูดแล้ว ถ้าผมใช้เป็น The Beat เหรอวะ จะดีปะ The Beat ปรับใหม่
The shining starlight is the best form of fog shields.
เดี๋ยวตอนนี้ ลองเป็น The Diminisher ก่อนเผื่อ slow แบบ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห
Shift the stars! Change the shadows!
เฮ้ย ไม่ มันจะเวท ไอ้พวกนี้มันเล่นลิ้น
My assistant, hidden among the myriad of stars. The curtain of the stars!
ได้มีหน้า คุณเวทผมใช่ไหม เจอกัน ความใช้เนี่ย
<sighs> Trying to uncover the truth behind magic will only lead to losing oneself.
ความช้าเลย
To the constellations!
เฮ้ย แต่ว่ามันมีป๊อปคลิปกลางว่ะ
ของเราถูกโจมตี
โต้ย
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมด
โต้ย โอ้โห
The stellar
มันแรงกว่าเยอะเลย
A surprise that's both unexpected and brings a knowing smile. That's what you call a true surprise.
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมด
โซย
Fall of the stellar core.
ระวังพุ่มไม้ด้วยป้อมเลนมังกรของเรา
น้ำมนต์โดน
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
มันอันติแล้วอะอุ้ย ชี้ห่า ละ
I don't revel
วัดช็อต
further.
ฟิกเกอร์ ฮิฮิ ถือก็ต้องเสียฟิกนะ เมื่อกี้ผมไม่มี skill ด้วย เฮ้ย สวยตัวมังกร ฮึบ อันนี้ อย่านะ
Beginning.
ใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ กา รันตีผู้ติดตาม
About making the impossible happen.
200,000 คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิป
The curtain of the stars.
โอเค ค่อยๆฟาร์มไป อยากรู้มันจะ slow ขนาดไหน เฮ้ย โอ้โห ไม่ทัน
Trying to uncover the truth behind magic
ไม่ไปไวจัด
will only lead to oneself.
อะไรอ่ะ ไปไวเกิน ตีไปครับตีไป เฮ้ยอยาก อันนี้เลนล่างด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมจะว้าเข้าไปเลนบนนะ
รวมตัว
ได้เลยเหรอมันไม่มีอันติใช่ปะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จะตายละจัดการ ตายตายตาย
Like baby got no chance, but I hit that dance. Nah, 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 I'll be.
เรียบร้อย
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ไม่ตายเหรอฟลอเรนติโน
Hidden among the myriad of stars.
แปลกใจยิ่งนัก
A thousand times!
แปลกใจยิ่งนักไม่ตายได้ไง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป skill item cooldown อยู่
Seeds of the constellations! In this performance, I will redefine the rules of dimension.
โอเค เฮ้ยใส่ rune awake มา2เม็ดนี่ก็ดีนะมันฟาร์มไว ถึงจะไม่ต้องติดคีย์ก็เถอะนะแต่ว่าฟาร์มแล้วแบบ ค่อนข้าง ดีอะ work ชี้ห่าล้าตายปะเนี่ย
Controlling multiple dimensions.
อ๋อยังไม่ตายนะ
Witness the light of my stellar core!
กำลังไปช่วย
Shift the stars! Change the shadows!
skill 2ปุ๊บโดน
The curtain of the stars!
ใครโดนวะ กูโดนไอ้เหี้ยกูโดนได้ไงวะ
It's not the final act.
เรียบร้อย แปะ
We shall meet again.
เดียว มันดึง
The shining starlight is the best form of applause and cheers.
เดี๋ยวผมต้องเคลียร์กลางก่อน
Item cooldown อยู่
อ๋อไอคีล่ามันมีนี่ด้วยนี่ ได้คีล่าเดี๋ยวเจอขวานฟาร์มเจอกันไอ้ขวานฟาร์ม เฮ้ยเอามันทำไมทะลุอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เมื่อกี้มันใช้2ไปแล้วไม่ใช่มันใช้ได้อีกเหรอน่าจะ skill ดีพอดีเอ้า ได้เว้ย เจอกันเว้ยเฮ้ย จะเอากูเหรอ กูก็หลอดเว้ย อย่าจะฆ่ากูฆ่าไม่ได้หรอก ผิว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พี่พีเว้ยน้อง น้องจะเข้าพี่โหล เฮ้ย
The curtain.
อันนั้นโดนนะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
My assistant,
ต่อเลือกพอเลยให้ เจ็บก่อนดีกว่า
hidden among the myriad of stars.
<laughs> ใช้ป้อมใช้ป้อม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Stars.
เหี้ยตัวแม่งเวอร์ชิบหายเลยฟอนติโน่
Change the shadows!
เกือบแตก
Don't blink.
ไม่โดนไหมเนี่ย
Magic is just beginning.
ไม่โดนเนาะ แต้มมารีอย่างรีแล้วครับผม
Ah.
ดีแล้วนะ ใครอยากจะนัวเม็ดส้มก็นัวได้เลยนะ แต่ผมไม่นัวละเนี่ยนาคอสดีกว่า
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ผมเล่นไปเรื่อยๆนาคอสจะตีเม็ดส้มก็ได้ <laughs> กำลังตีเม็ดส้มอีกที เฮ้ย
Trying to uncover the truth behind magic will only lead
ไอ้เหี้ยด้านหลังโดน
self.
โอ้ยมัน skill อะไรเยอะแยะวะก็อยากรู้ว่ะ เนี่ยตรงนั้นซวยจัด
I don't revel in applause, but the smile from retrieving the stellar core indeed inspires me further.
กูลืมกดล้าง <laughs> ตายวะมีโบเคนแล้วอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อติผมไม่โดนมันนะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อติผมไม่โดนมันเฉยมันมีคอนแล้วว่ะ
To the constellation!
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ฝากดูแลป้อมด้วย
อะไรเนี่ย เฮ้ยมีหน้าดัก ไม่ด้านล่างโดน ยีไล่ไหนเนี่ยฆ่ากูปะเนี่ย อย่านะ อ๋อมันเอา dark โอเคมันเอา dark
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มาตีรัวๆตีรัวๆผมว่าผมต้องมีดาบถึกไอ้เหี้ยโดนอีกแล้วซวย อุ้ยเกือบตาย
As the starlight shines anew,
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีฝากดูแลป้อมด้วย
fall.
โหเลนกลางโดนเจาะ โดนเจาะโดนเจาะ โดนนะโดนนะคีร่า
Stellar core only takes two steps.
ไปไหน
Shatter the chain
ไปไหนวะ
and return to the Star Soul.
ไปบนแล้วปะ ยังไงไปบนแล้วไปบนแล้วไปบนแล้ว
See to the constellation! Fall the stellar core.
ฮึบนี่ เดี๋ยวนี้ทุกตัวใช้ค้อนหมดเลยอ่ะ <laughs> ผมก็ใช้ค้อน แคลรี่ก็ใช้ค้อน เงย มาต่อไปดับถึกฮะบวกความสโลระดับ100 ล้านพันล้านผมอยากได้ดับแดงได้ปะ เอาจริงๆนะ โอ้โหเบิร์ด ที่ 1% ไม่ก็ออก <laughs> ที่ 1% กู เออ อยากจะออกมันก็ออกว่ะ skill 2อ้าโอ้ยโอ้โหป้อมแตกไปแล้วมันยังตีอีกเหรอ ป้อมแตกไปแล้วยังตีอีกเหรอ แต้มมันรีพร้อมแรงใช่ไหมใช่ครับแต่อย่างนี้ผมไม่ M มะเนี่ย ใคร M วะนั่นไงวิบ พอได้เหรียญก็พอละเออเนี่ยได้เหรียญเงินฟาร์มป่าเนี่ย ประมาณนี้ประมาณนี้ไอ้มันว่ะมันว่ะ